โอ้โห เข็มใหญ่มาก แทงหันตายเลยวะเนี่ย skin เนี้ย มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ อุ๊ย คุณพี่ฮะ ขอเซลฟี่สักรูปได้ไหมฮะ <laughs> ไม่ค่อยเห็นคนเอาตัวนี้มาเล่นเลยอ่ะ ได้ไหม <laughs> อ้าวมีการตีกัน เดี๋ยว โอ้โห คุณพี่วางสมุนไว้เยอะเหมือนกันนะคะ อุ๊ย <laughs> ขอถ่ายรูปนิดเดียวไม่เห็นต้องโกรธเลย โอ้โห เฮ้ยมันมาเลยคุณพี่ช่วงยังสั้นเหมือนเดิมนะคะ อุ๊ย หยอกหยอก อย่านะ คุณพี่เกี้ยวกาดจังนะคะ <laughs> ไม่ค่อยมาดิเพื่อนมาช่วยกล้าไหมล่ะ <laughs> แค่นี้ก็ต้องโกรธด้วยแค่ขอเซลฟี่ ก็คนมันไม่ค่อยเอาตัวคุณพี่มาเล่นนะคะ มาเดี๋ยวให้แม่เหล็กดูดมาดิเข้ามาดิ กล้าปะล่ะ ดีดอะกล้าปะล่ะคุณพี่ <laughs> วางสมุนไว้เยอะเหลือเกิน แล้วมันตีทั้งแมปเลยปะเนี่ย อุ้ย รีบกดกัน ทันไหมเนี่ย ทันไหมคะ ทันไหมคะ <laughs> ฮึบเดียว อีกนิดเดียวเท่า ไม่ทัน ให้ขับไปก่อน ให้ขับไปก่อน เอา แค่ขอเซลฟี่ ต้องโกรธขนาดนี้เลยเหรอ งง มาเพื่อนมาแล้ว มาเอ้ย ไป มันตามไหม มันตามเราปะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ <laughs> เข็มใหญ่มาก ตีไม่กลัวเข็มเลยนะคะคุณพี่ <laughs> เดี๋ยวก็จัดให้สัก2 โดสหรอก <laughs> เดี๋ยวนะ มันก็สลับไปนู่นไปนี่ใช่ไหม เราจะปั๊มทันไหมจังหวะเนี้ย ฮึบไหมเราจะฮึบทันไหม ก่อนมันจะสลับมาตัวนี้ เอาลูกเอา อันนี้ตั้ง อุ๊ย เดี๋ยว เฮ้ยมันตีทั้งแมปวันมาแล้ว <laughs> อุ้ยนิดเดียวลุกได้ ไม่โดนค่ะคุณพี่ ช่วงยังสั้นเหมือนเดิมนะคะ ไปเนี่ย รอบนี้น่าจะหลุด คิดว่าหลุด หลุดไหม หลุด โอเค จังหวะนี้ CPR ตัวเองก่อนนะ ก่อนจะไปช่วยใคร <laughs> นี่เพื่อนๆ เอา มาช่วยกันปั่นหน่อย เหลืออีกกี่เครื่อง 3 เครื่อง อุ๊ย มาช่วยกันลุมไหม ช่วยกันลุมอันนี้มีสมุน1ตัวมาลุ้นกันนะ จะสลับมา <laughs> ระแวงวะ <laughs> ดูดิ ทางซ้าย ซ้ายจะเข้าเมื่อไหร่นะ ช่วยกันจับตาดู <laughs> มันจะมาแล้ว วงแตก <laughs> วงแตก มันไปแล้วปะวะ มันสลับไปแล้วปะวะ <laughs> ลุ้นวะตื่นเต้น เฮ้ย มันน่าจะไปแล้วเพราะเพื่อนเรานิ่งนะ มา จริงๆแล้วนะ เกมเนี้ย ถ้าเราจุดเนี้ยคือเราเป็น เอ้ย เอาวะ เกมนี้ต้องมีคนเสียสละ มันต้องมีคนเสียสละเกมเนี้ยจุดเพื่อให้เพื่อนรอดเอาดิให้เพื่อนรอด ต้องรอด เรายอมเสียสละเพื่อทีมไปให้เพื่อนไปเปิดประตูไป นะ มันวางสมุนเต็มแมปขนาดเนี้ย ทำยังไงก็ ไม่น่าจะรอด <laughs> มา ตัดสินใจจุดเครื่องมันซะเลย โหตาแดงแป๊ดเลยมันสลับไปตรงนู้นแล้วนะใช่ไหมนู่นอุ้ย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  เพื่อนอย่าวิ่งมา เดี๋ยวตายตามันแดงไม่ได้เอาข้อความมาด้วย เพื่อนอย่ามาเราจะตายแล้วเพื่อนเอ้าเพื่อนเสียสละหนีก่อนหนีก่อน เพื่อนเสียสละให้เราไอ้ ต้องรอดดิวะตามันแดงด้วยอุ้ยตามันแดงมันไวแต่ช่วงมันสั้นโอ้ย มา หนีหนีหนีทันไหมฮึบ ฮ่าโมโหโมโหถอนหายใจเฮือกใหญ่เด้ไม่ทันไม่ทัน มาแล้วลูกจ๋า มันยังอยู่ ไปเฮ้ยไปประตูนี้ก็ได้วะ จะเปิดทันไหม แต่เหมือนประตูนู้นมันเปิดแต่กลัววิ่งไปสวนกับมันนะดิ ทำไงดีวะ ทันนะคิดว่าทันคิดว่าเปิดเองทันนะ หุยมันมาว่ะ ไม่ได้ฉีดยาตัวเองเลยเนี่ย CPR ตัวเองไม่ทันโถ หุยไฟแดงมาแล้ว หุยไม่ได้นะต้องรอดเพื่อเพื่อนเพื่อนเสียสละเพื่อเราไม่นะเพื่อนหุยวิดวิดหุยกูไม่อยากโดนเพื่อนสาปแช่งเด้อ ต้องรอดต้องรอดเฮ้ยไฟแดงจี้ตูดมาแล้ว <laughs> จะรอดไหมเฮ้ยเฮ้ย รอดไหมวะโอ้โหมันสลับมาเรื่อยๆเลยมันไม่ปล่อยอ่ะเวลาเพื่อนลุกไม่ได้แล้วนะเพื่อนแสดงว่าเพื่อนฮิวตัวเองไปหมดแล้วโอ๊ยไม่ทันไม่ทันเฮ้ยเฮ้ย อีกนิดเดียวเพื่อนเราจะไปแตะมือเพื่อนโอ้ไม่นะ คือตายแล้วขอโทษ เดี๋ยวเราต้องเอาวิญญาณไปดูเพื่อนดิทำไมเพื่อนลุกไม่ได้ เพื่อนน่าจะฮิวตัวเองหมดโควต้าไปแล้ว เดี๋ยวลองไปดู แล้วมันจะปล่อยเพื่อนเราไหมเนี่ยมันจะสงสารเพื่อนเราไหม เพื่อนเรานั่งนานแล้วนะ ไม่นะขอละ เดี๋ยววิ่งก่อน วิ่งไปดูเพื่อนขอติดตามเพื่อนดิ เพื่อนเป็นไรลุกไม่ได้ วาร์ปก่อน แต่ว่าเพื่อนก็เหมือนใกล้จะได้ออกประตูได้แล้วปะ ถ้าคานไปเรื่อยๆอ่ะ เพื่อนหมุน แสดงว่ามันอยู่แถวนี้ไหม เพื่อนเราขอโทษเราพยายามหนีมันแล้ว มันไม่เกรงใจเข็มใหญ่ๆเราเลยเอาดิเฮ้ยมันจะปล่อยปะเนี่ย ปล่อยไหมปล่อยไหม ยืนดูอยู่นะ วัดใจกันไปเลย อย่าทำเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเราไปเถอะ ปล่อยเพื่อนเราไป เฮ้ย หรือว่าจะปล่อย หยอกหยอกหยอกเพื่อนเราอยู่ ไม่น่าหยอกทรมานแล้ว อย่างนี้คือทรมานแล้ว <laughs> อย่าทำเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเราไป อุ้ยเพื่อนเราขอโทษ ช่วยอะไรไม่ได้เลย <laughs> ปล่อยเพื่อนเราไปนะ ไม่ เอ้ย มันปล่อยปะวะ ลุกได้ไหม เพื่อนน่าจะลุกไม่ได้แล้ว จะเต็มหลอดแล้ว จะตายแล้ว โอเคเรียบร้อย <laughs> แล้วเจอกัน